ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ผมนบนะครับสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม สิพาเพื่อนๆไป เอารถไปลองนะครับผมเฮ็ดรถใหม่นะครับผมโค้งเวฟ125นะครับเครื่อง ไทเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปลองนะครับ ว่าจะขึ้นเขาทันมูวะนะครับผม เอากันไปติดไฟนะครับให้วัดภูผา นิมิตนะครับ ขึ้นบ้านตาดดินทองนะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นเมืองนะครับว่า สิไปฮอดบ่นะครับ ครับเมื่อนี้กลับมาถึงไอ้มูมาฮอดแล้วนะครับผมเอาขึ้นรถมานะครับเพราะว่า มันแล่นถนนนี้นะครับเพราะไม่ค่อยกล้าขี่มาปานใด ยันดอกยางเบิดนะครับบ่แม่นหยัง นี่นะครับรถจอดโดนนะครับ นี่ครับคันหนึ่งครับ รถทีมงานครับมาฮอดแล้วครับเขาสิพากันไป ถวายหลอดไฟนะครับผมที่ วัด ผาลูกนิมิตนะครับ มาฮอดเราสองคันนะครับผม ก่อนขึ้นเขาเขาก็เตรียมความพร้อมนะครับผม จอดโดนนะครับบ่ติดนะครับ ล้างคาบูนะครับ ไม่รู้ว่าติดบ่ติดนะครับ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับผม พอรถคันนี้เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับเฮ็ดเบิด20,000 กว่านะครับ ทั้งก็ทั้งเพิ่งขี่สองรอบนะครับ
อันนี้คือเอามาทดสอบครับผม
เบิ่งอันนี้นะครับยังบ่ทันได้หลุดนะครับ ครับมื้อนี้เขาก็มาจับได้โดนนะครับ นี่ครับเริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ทางขึ้นในตาดินทองนะครับผม
กาแฟคือเขาครับ
ส่งไปไหนนะไหนนะ
ครับเดี๋ยวไปข้างใน
ครับมาหอดมองพักมองกินเข้านะครับผมแล้วค่อยสิไปถวายไฟนะครับ นี่เป็นสมาชิกล้องรถนะครับผม เป็นยังรถเป็นยังไงเนี่ย เป็นยัง
อากาศพอๆเรา มันจะเทียนเข่าเนียนเข่าเนียนเข่าเนียนเข่าแล้วบิดบออก
คือรถไอดิสมึงหันเราปิดไว้เบิดเนาะบิดตั้งไหนก็บอกเนาะ
มันเข่าเองเด้มันบอกใครเด้เข่าเองแม่น
เก่งมากครับขับรถ ถามไอ้น่ะเมื่อยบ่
โซเบิ้งโซอยากขี่โดรนคันนั้นมาไหม
ไอ้ กึ่งจนว่านั่นเนาะ
นอนหมีบมาเลย
เป๊ะ
จะทายให้
ได้เห็ดไรบ่
อุ้ยได้แต่มือนั่นแหละ
เมื่อใดละเมื่อนั่นน่ะ
ได้แต่หุ่นตะโดนแล้ว
นี่ครับมาฮอดมองพักมองกินข้าวนะครับผมมาที่ใดก็มาพักได้นี่นะครับ
ร้านอาหารค่ะร้านอาหาร
นี่ครับ
ถึงร้านอาหารแล้ว
เป็น บ้านพักน้องสาวนะครับผม
ตาหลุดสี
นอนหนาหนาวป่ะครับผม
หนาวอยู่ครับ
เนาะ
ให้เอาไว้นะ
ให้เจ้นอนให้เนาะ นอนให้ หนาวอยู่โอ้เบิ่งมาก่อนนะครับผมปลูกไว้ดุกเป็นให้นะครับ
เจ้าร้อง
ต้นไหนอร่อยอร่อยนะ
เนี่ยต้นใหญ่ๆนั้นจังค่อย
จ้า ตอนมาก
นี่ครับ เมื่อนี้เขาจะมาตำส้มนะครับผม ครับรถเจ้าน่ะมีกำลังคือหมูวะ
มีครับมี
รถมีกำลังแต่ว่าคนน่ะบิดในแม่รถน่ะ
บอกให้บิด
ผมจะขี่ผู้เดียวเด้ผมขี่ผู้เดียวน่ะเห็นส่วนผมบ่น่ะ
ฮะโอ๊ยเผาเตี่ย
ในขี้น้ำก้นผมมาตอนผมดู นั่นไหม
ต้องเป็นไอ้ลาด
นี่นะครับพอเขามาฮอดต้นบกนะครับ ก็เก็บนะครับผมเพราะว่าเพิ่นนี่เก็บไปฝากลูกฝากเต้านะครับผม นี่นะครับ
แม่น
นี่ครับอนุราชจะขึ้นแล้วครับผม ที่ขึ้นสั้นนะครับต้นบกนะครับผม ไอ้
ล้นบ่ครับล้นบ่
ลนครับเก็บไปยังครับ
เก็บให้ลูกครับผม ลูกรักลูกห่วงลูกแพง
ลูกหวงลูกแพง
เมื่อใดที่ครัวครับ
ลูกขวงในลูก
ครัวจะเพียงครับออมขมอมน้ำแซ่บเลยครับผม
ไม่เข้าแล้ว
โอ้
แต่จ่อๆคนนี้
นี่นะครับ จับจุดครับผม
บอกกันแล้วกับมาโรดเด้อเดี๋ยวนะ
นี่ครับ มาฮอดเฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วครับผม
เอาอันแบ่งอันนั้น
มานะกะบ่มุมส้มตำคือเก่านะครับผม
นะว่าผู้ใดนั่นมันจะนั่งเด็ด
ตัวหนาวเสียใช่ไหม ที่ตัวหนาว
แซ่บบ่ล่ะ
ไก่อุ้ย
หึมันตายเลย
ตาย
ลองดูชิมมึง
ไป
ไก่เมตะวัน
ชิม
ไก่มียีหมอน
นี่ครับ เอามาเป็นคู่นะครับเอามาเป็นคู่นะครับผม ก็คือหิวข้าวหลายแท้บ่ปากบ่จริง
เอาได้เลย
ยายมาก่อนแน่
ใครเป็นใหญ่มาบุตร
เมียบ่ขับรถอ่ะ
ยาย
เมื่อจ้ะ
ยายเจ้าปั้นให้
ใหญ่ยังอีกมันมีอย่าง
เพิ่นกินข้าวนะยาย
ไปทั้งหมดกินข้าวกันได้ค่ะ เดี๋ยว
ทำปุ่นก็นั่งได้จ้า
เอาขอจากนั้นใกล้เมียเนาะ
พูดไปเลยเราต้องมาใกล้เมียก็ได้ยันเนี่ยแมลงค่อยใกล้
คู่ไปคู่มัน
มาเหมือนกูมีออนออกมาแม่
วันนี้เรามีกล้องพิเศษครับมาบินนะครับผม เฮ้ยไงไหม โอ้มันถอยขึ้นอยู่ดิ
มีเสือดิ
โอ้ดีแต่ว่า มันที่ลงของเก่ามันขึ้นเลนปะ
ถ้ามี GPS มันลงของเก่าเลย
มันก็บินได้โดนอยู่ด้วยล่ะมันหลายนาทีเลยเหรอเนี่ย แล้วมันลงรู้อันนิ่งปะให้มันลงพื้นเลยให้มันลงพื้นเลยฮะ ให้มันลงรู้สุดท้ายน่ะ ลงเลย
มื้อนี้เด้อจ้าจะมาเก็บบักบกเทิงภู จะไปพาเนี่ยจ้าหน่วยมัน จะเป็นแบบนี้นะคะ
บกนะครับ
เวลาอันนี้เดี๋ยว
เห็นยังนะ เห็นยัง
รถเหยียบจ้ามันเลยหมักอยู่ในขี้ดิน ต้องขุดมันขึ้นมา หาน้ำแคะมันขึ้นมา เป็นกับแก้มที่ดีมากนะคะ
ขนาดมันบ่ได้รู้เรื่องจากน้อย มันจะแอวไปนั่นไปนี่เป็นมันตาย
ผู้ให้เสื้อผ้าอาภรณ์เรียกว่าให้ผิวพรรณวรรณะ ผู้ให้ประทีป โคมไฟเรียกว่าให้ดวงตาให้จักษุ เมื่อเราอธิษฐาน ธรรมอันใดบังเกิดแล้วในศาสนาขอให้เราทั้งหลายได้ จงรู้ธรรมอันนั้นรู้ธรรมอันนั้น ด้วยเดชแห่งบุญนี้เทิน ยาทาวริวหาปุราปริปุริน ติสาครังห่วมน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ ฉันใดเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ยังสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้สันนานอิสิตังปริตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสันตุจงสำเร็จโดยสัพพันสัพเพปเรนตุ
บ่ไปเฮ็ดจังโฮมนะ
เคยอุ่น สวัสดีครับผมนบนะครับ เจ้าของช่องสายฝุ่นชาแนลนะครับผม พาเพื่อนสมาชิกมาติดไฟ โซลาร์เซลล์นะครับของพระประธานนะครับเอาแต่มันมาตัวนึงหาย ต้องหาย
มีตัวเดียวจ้ะ
นี่นะครับ หาจริงแล้วเก็บก่อน
นี่น้องบ้านใดนี่อันนี้น้องบ้านใด
อันนี้มันอยู่ฝั่งในภูเขียวด้วยนี่
อันนี้น้องบ้านใดอันพูดน้องปังอันนี้น้องบ้านไหน
สั้นเอามัดติดตั้งที่ก่อนได้บ่ครับพา
มองหนองน้ำนั่นบ้านไหน
อันนี้เปิดออโต้ไว้ครับ
ตุ่มบ่วะ
ถ้าเบิดแสงที่ติดครับ นะครับ แสงเข้าดับครับ เบิดแสงติดครับ
อยู่นั่นละมังโองนั่นละ
เดี๋ยวออนเดินลงไปดูข้างล่างไหมเปิดเจอเห็ดปวก อ๋อนี่เหรอ ปวก
บางหันของก็เจ็บครับบางมันออกไปสุดตรงนึงนี่นะ
แม่นบ่ค่ะออกหลายบ่ค่ะหลวงพ่อค่ะ
ก็หลาย
อยู่แถวปลาไผ่ดิค่ะ
แถวนี้ก็ออกคือกัน ออกไปหมดละ
ปวกยายอ่อนแล้วว่า
เจ็บทั้ง คน ตื่นสอบมากก็เจ็บเพชรปวกบ่ายก็เจ็บเพชรปวกกลางคืนก็เจ็บเพชรปวก ฟังมันออกหลายอีหลีนะ
ออกอาทิตย์ว่างไหนนี่บ่ค่ะ
โอ้หลายมือแล้วล่ะเดินเติบแล้ว ฟังวันที่10ขึ้นมานี่ก็ยังไปเก็บอยู่
ดี
ไปเก็บได้อยู่หมูเป็นหมูอยู่
ที่ฟังข้างไหนหลวงพ่อพันได้ไป
เห็นว่าวังปลาอยู่คาแต่ว่าแถวนี้นี่ก็เก็บอยู่ต้น นี่ก็เก็บอยู่ ข้าง ที่มันแบบ มันหกน้อยคนเขามันน่าจะออก
ตอนนี้5 โมง 10วันได้พ่อนะ
เห็นว่าปลาอยู่คาเข้ามานั่นแหละนะเก็บวางนั่นล่ะหลายเป็นปลาเป็นพืช ออกเป็นโมใหญ่
เดี๋ยวนี่ฝากอาจารย์ไว้ก่อนนะครับผม
อย่าวางมั่วหลายพี่
เขาว่าออกหลายอีหลีเอ็ดที่นี่ เจ็บมวน
บินไปแล้วเดี๋ยว
รอปุ่นมา
ใส่ตะปูให้ใส่ลวด
ใส่ลวดมัดไว้ก่อน เขาไม่ได้เอาสว่านเอา เป้าไหล
ไป ก็ต้องไปน้ำกันเนาะ
ยังไง แข็งก็ได้หรอก
ใส่ลวดมันมัดกัน
นี่จะไว้แฝง ก็สิได้
มันมิมเด้อ
ว่ากิ่งงาไม้มันหันว่ามันอันนั้นเลย อยากจะได้ตะปูชุดดอก
มูมีแล้วตะปู
ตะปู
ตะปูค้อนครับ
ไอ้นบ สร้างวี ย่างเอาตะปูน้ำเล้านะ
ตะปูค้อนครับผม ปกติแบบนี้ด้วยเนาะ
แม่น หันไปอีก หันไปทางขวาอีก พอ หลายโพด กินเลยเด้พันปั้นกินแล้ว
หรือว่าต้มไก่กินจะเสีย
ฟ้าวผู้ เราผู้หนึงผู้สิฟ้าวไปขอนแก่น
โอ้
ติดแล้วก็สิลงเลยสิเนี่ย
บ่ได้ต้องแบบนี้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถวายไฟนะครับอยู่วัดผานิมิตนะครับผม เพื่อนสมาชิกนะครับ สายฝุ่น ชาแนลนะครับ ร่วมกับจิตอาสาภูเขียวนะครับผม
พานลงไงบ่
ลงสักหน่อย
มาถ่ายทำให้ดูนะครับว่ามัน
หกล้อสิ
นี่น้องกิ๊บกำลังลงบันไดไปนะครับ กำลังลงไปสำรวจนะครับ
แล้วก็อย่างนี้บิน
ที่ใจกล้ามากนะครับ ว่าจุดของภูเขียวอยู่ข้างในนะครับ เป็นหนองน้ำหนองทองข้างในนะครับผม ตอนนี้ระดับความสูงจากขึ้นมานี่ผม
คุณนั่นดอกนั่นที่
นี่นะครับ นักบินของเขาครับกำลังนั่งเบิ่งอยู่นะครับผม ผมก็บ่รู้ว่าโดรนไปฮอดไสนะครับผม เบิ่งในกล้องอย่างเดียวนะครับ เขาสิได้นำหาโดรนหรือเขาสิเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่ฮู้นะครับผมตอนนี้ ไปแล้วนะครับ นักบินเรากำลังบินครับ
รู้สึกว่าลมแฮงมากครับ
นักบินบอกว่าลมแรงมากนะครับ
เออ ฆ่าตัวตายแล้ว
ผู้หญิงสามคนนั้นไปใส่หาเห็ดติ
ไปหาเห็ดครับ
โอ้โห มันแท้
มาเด็กว่างานของได้เก็บอยู่
หน้าผาสวยงามนะครับผม
โอ้ย จากคุณมันมา
ใบมันเริ่มสิบ่เข้ากันเลย มาโดนเลยยังบ่ได้
เข้าดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่วัดป่าผานิมิตนะครับผม หันขึ้นอีกผมว่าสิมาติดไฟนะครับผม ไฟสปอตไลท์นะครับ ติดใส่พระประธานองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นหน้าผานะครับผม หน้าผานะครับ
โอ้
สองพระประธานนะครับผม
เอามือจับกันเนาะ เอามือจับ
แล้วมื้อนี้ได้ไฟมาหลอดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิเอามาอีกอยู่นะครับผม รอเพื่อนสมาชิกครบกันนะครับ อ๋อ สองหลอดนะครับ เขาติดใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้ สองเข้ามา นี่แล้วใส่ต้นไม้เด็ดลวดมัดตรงนี้ มัดไปก่อน
พอเลยเนี่ย
นี่นะครับทีมงานเขามาขึ้นมาทำบุญนะครับ มาทำบุญมาตัดหญ้ามาตัด หญ้าให้อันวัดนะครับ แล้วก็เอาไฟมาถวายพระอาจารย์นะครับผม ตัดดีอยู่ด้วยเนาะ
ตัดดีอยู่
ใช่ สวัสดีครับ ผมนบสายฝุ่น ชาแนลนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
กดสับประกอบนะครับ